รองหัวหน้าฝ่ายมั่นคงเบลารุสแฉกลุ่มทหารตะวันตกเตรียมรัฐประหารเจอรัสเซียถล่มกรุงเคียฟชายแดนปรามชุดใหญ่จากที่มีรายงานถึงการเดินทางของกลุ่มนักรบวักเนอร์ที่เข้าประจำการในเบลารุสทำให้ชาติยุโรปที่มีชายแดนติดกันต้องเร่งเสริมกำลังรวมทั้งเคลื่อนไหวอื่นๆที่ชวนติดตามจากการเข้าพื้นที่ครั้งนี้ของกลุ่มวักเนอร์ทั้งนี้เมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 66 มีรายงานถึงความคืบหน้าต่อกรณีดังกล่าวโดย Blockdit World Update ก็ได้โพสต์ข้อมูลออกมาอย่างน่าสนใจว่าไบเชครองหัวหน้าฝ่ายสืบสวนของคณะกรรมการความมั่นคงแห่งรัฐเบลารุสหรือ KGB รายงานข่าวกรองว่ากลุ่มทหารชาติตะวันตกที่ประจำการในโปแลนด์ยูเครนและประเทศแถบทะเลบอลติกได้เตรียมการรัฐประหารเพื่อยึดอำนาจในเบลารุสแต่ทางการก็ได้เตรียมพร้อมที่จะกำจัดภัยคุกคามนี้ในเวลาเหมาะสมแล้วไม่ทันขาดคำก็มีรายงานว่ากองทัพรัสเซียปล่อยฝูงโดรนจีรัน 2 ไปโจมตีทางอากาศในเมืองหลวงของกรุงเคียฟและแคว้นใกล้ชายแดนเบลารุสเช่นปอตาวาซูมีมิหนำซ้ำยิงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินซานไปยังกรุงเคียฟถล่มซ้ำอีกด้วยคาดว่าจะโจมตีศูนย์การตัดสินใจของฝ่ายสัมพันธมิตรนาโต้ที่มีหลายแห่งในกรุงเคียฟโดยเฉพาะทางตอนเหนือใกล้เบลารุสวิเคราะห์ว่าชาติตะวันตกดูเหมือนจะกินปูนร้อนท้องมากผิดปกติจากการทำรัฐประหารแบบพิลึกกึกกือในรัสเซียของนายปริโกชินกับนักรบกลุ่มวักเนอร์บางส่วนอาจจะมีชาตินักเลงใหญ่ถูกหลอกต้มเอาเงินมหาศาลแต่ว่าถูกวักเนอร์ย้อนเกล็ดจัดฉากทำรัฐประหารโดยรัสเซียก็สมประโยชน์ที่ยกเลิกคดีอาญาเพื่อดึงวักเนอร์ลงนามสัญญากับกลาโหมแล้วก็ยอมปล่อยให้นายปริโกชินและพวกเดินทางออกจากรัสเซียไปยังเบลารุสที่ผู้นำเป็นลูกกระเดือกคอหอยกับปูตินที่ช่วยเขาปราบปรามการก่อรัฐประหารในเบลารุสลาบมาแล้วและรัสเซียเพิ่งช่วยติดตั้งขีปนาวุธพิสัยใกล้อิสกันเดอร์ติดหัวรบนิวเคลียร์ในเบลารุสที่รัศมีโจมตีทำลายยุโรปคู่อริไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดหลายสิบปีส่วนนายปริโกชินยังเหลือธุรกิจในรัสเซียและที่ต่างๆอีกเพียบอีกทั้งสนิทกับประธานาธิบดีเบลารุสมองตาก็รู้ใจกันมายาวนานกว่า 20 ปีจึงสามารถรับสมัครนักรบวักเนอร์ชุดใหม่ได้ในภาพรวมกลุ่มนี้ในเบลารุสจึงเป็นตัวป่วนเกมจนทำให้ยุโรปปั่นป่วนอระเวงสับสนอย่างผิดปกติโดยปกติแล้วถ้ากองทัพรัสเซียทำท่าจะบุกจากทางเหนือแสดงว่าความจริงเขาจะบุกจากทางใต้หรือตะวันออกพร้อมกันดังนั้นแคว้นคาคีฟก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่สำคัญก่อนกรุงเคียฟเพราะสามารถทำเป็นแนวกันชนปลอดทหารระยะ300 กิโลเมตรจากชายแดนได้แต่ถ้ามีนักรบวักเนอร์ห้าวสักกลุ่มบุกชิงไซโลขีปนาวุธติดหัวรบนิวเคลียร์แล้วผู้นำเบลารุสเผลอเขียนรหัสลับแล้วลืมวางเอาไว้จากนั้นมีมือมืดเพาะเห็ดยักษ์สีแดงตรงที่ประชุมผู้นำนาโต้ในลิทัวเนียพร้อมโปรยปลายเพาะเห็ดยักษ์ใส่บรรดาชาติห้าวจัดโปแลนด์เยอรมนีฝรั่งเศสอังกฤษนอร์เวย์เช็กและชาตินาโต้ที่ส่งอาวุธไปทำสงครามในยูเครนก็คาดว่าสหรัฐก็จะเฉยเงียบสนิทส่วนผู้นำรัสเซียกับเบลารุสก็สามารถลอยตัวบอกชาวโลกได้เต็มปากเต็มคำว่าพวกนั้นเป็นกลุ่มกบฏจึงสุดวิสัยและก็ไม่เกี่ยวข้องด้วย